เปล่า นะครับห้ามดูด้วยตาเปล่าไม่ฉะนั้นแล้วจักษุแพทย์จะมีงานทำในวันที่สิบมีนาเป็นจำนวนมากนะครับสายตาท่านอาจจะเสียเลยจอตาภาพท่านอาจจะเสื่อมเลยนะครับ ประการที่สองเมื่อไม่มองโดยตาเปล่าแล้วก็ต้องมองผ่านอุปกรณ์ แต่ก่อนจะมองผ่านอุปกรณ์ผมขอแนะนำอุปกรณ์ที่พวกเราเชื่อกันว่าใช้ดูได้แล้วจริงๆไม่ควรใช้นะครับ อันที่หนึ่งฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ใช้แล้ว อันที่สองกระจกเอาไปรมควัน อันที่สามแว่นกันแดดที่เข้มๆนะครับ สามอันนี้เราจะได้ยินข่าวพูดกันมาโดยตลอดว่าให้เอามาส่องดูได้ต้องขอเรียนว่าไม่ได้นะครับท่านดูได้แต่สายตาท่านจะเสียครับ เราก็จะมีที่ต้องขอบคุณสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติที่เรียกว่าสดวเขาก็ได้ผลิตเป็นแว่นนะครับที่มีฟิล์มที่ปลอดภัยกรองได้ทั้งรังสีอุลตราไวโอเลตและรังสีอินฟราเรดซึ่งสองอันนี้จะมีผลกระทบกับสายตาเดี๋ยวเราจะมีแจกให้กับท่านที่สนใจนะครับใครที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็มารับได้นะครับ ถึงแม้ท่านใส่อันนี้แล้วก็ไม่ควรมองพระอาทิตย์ ติดต่อกันครั้งละเกินห้าวินาที นะไม่ควรมองคือคือพอดูไปห้าวินาทีแล้วเนี่ยให้เอาลงก่อนนะครับแล้วก็ดูใหม่ได้จะดูจะดูใหม่กี่ครั้งก็ได้แต่แต่ละครั้งอย่าให้เกินห้าวินาทีเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วก็จะมีการกระทบกับคุณภาพของสายตา แล้วท่านที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือ นะใช้ช่องกล้องดิจิตอลแล้วท่านก็จะถ่ายโดยตรงอันนี้ต้องระวังครับ ถ้าท่านถ่ายแล้วท่านเอาตาของท่านเข้าไปดูอยู่ที่กล้องด้วย กล้องตรงนั้นจะมีเลนส์นะครับกลายเป็นรวมความเข้มของแสงที่